ยูกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้เราจะมาดูคลิปที่ผมอัดเอาไว้แต่ว่าผมไม่ได้พากย์นะครับ ซึ่งเราจะมาดูย้อนหลังนะครับ ก็คลิปวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการสุ่ม ตั๋วม่วง แปดสิบ ใบนะครับ มาดูว่าสีทองจะออกกี่ทองนะครับ อ้าว โอเคครับ มาครับจังหวะนี้ ผมมีทั้งหมด หกสิบ ใบครับ แต่ว่า ผมสามารถเพิ่มได้นะครับ เป็น แปดสิบ ใบครับแต่ว่าเราสุ่มแค่นี้ก็เพียงพอนะครับ นี่ครับรอบแรกผมทำการกดข้ามไป วันนี้ผมจะมาสุ่ม แบบสิบรอบ กดข้ามแบบรัวๆสิบรอบเอ้ยมีต่อยมั่ง จังหวะนี้ผมกดข้ามรัวๆนะครับ นี่ ถ้าเกิดผมได้สีม่วงผมจะทำการ สีม่วงสองผมจะทำการต่อยชาร์จนะครับ อันนี้รู้สึกว่าเกลือเกินไปก็เลยเปลี่ยนเซิร์ฟเป็น วันเกิดของผมเองนะครับเผื่อจะดวงดีขึ้นแล้วก็ ต่อยไปครับไซตามะหัวโล้นรอบที่สามครับก็ยังเกลือครับออกสีม่วงสองอันเหมือนเดิมครับ แล้วรอบที่สี่ครับ สี่สิบใบครับจังหวะนี้รู้สึกเกลือเยอะเหลือเกินกดข้ามเลยละกันนี่นะครับออกเป็นลูกแก้วขี้กระบองเล็ก SSR บวกซึ่งรหัสนี้ เออผมเคยได้ไปแล้วนะครับสำหรับกระบองเล็ก SSR บวก เลยไม่ค่อยอยากได้อยากได้ตัวที่แบบไม่เคยได้เล่นอะฟินิกแมนกับไอราชาจิงโจ้จิงโจ้ผมก็เลือกไว้ในการันตีด้วยนะครับ มาดูว่ามันจะออกก่อนการันตีหรือเปล่า ตอนนี้ผมสุ่มไปเรียบร้อยครับ สุ่มไปหกสิบใบครับ วันนี้หวานเจี๊ยบเลยครับ มันครบการันตีนะครับก็เลย ผมว่าเลยไม่สุ่มต่อครับรอเดือนหน้าแล้วผมก็มาดูการันตีกันว่ามันจะได้ตรงตามที่เราเลือกว่าเดือนหน้าผมก็จะเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับการสุ่มก็คือผมไม่เกลือนะครับเดี๋ยวเราดูคลิปหน้าเลย บ๊ายบายครับ